ก็ถอดสิ
ก็ถอกอยู่
ถอด
ถอกอยู่
ถอดแหวน
มึงใจเย็นๆ
เอาก็อยากเปลี่ยนอ่ะก็ถอด
กูกำลังถอกเนี่ย มึงต้องใจเย็นๆเพราะกูเพิ่งเคยถอกครั้งแรก
เคยถอดครั้งแรก
ก็กูเพิ่งเคยมีแหวนใส่กับเขาเนี่ย
มึงสำเนียงมึงไม่ชัดอ่ะ
ถอกครั้งแรก นี่ถอกครั้งแรกก็เจ็บไหมวะ
ไม่มีแหวน
ไม่เคยมี
เขาไม่เคยถอดเลย
ไม่เคยถอกเหรอ
แต่ชีวิตนี้อยู่ไม่เคยเลย
มึงไม่เคยถอกเลยเหรอ
ไม่เคยกูไม่เคยถอดกูใส่ตลอดเวลาไง
ก็ ใส่แหวนมั่งแล้วก็ใส่ตลอด
เออไม่เคยถอด
ไม่ถอกเลย
สำเนียงไม่ได้หรอ
พูดไม่ชัดไม่อยากจะพูดอีก
โอ้ย โอ้ย เอ๊ะครั้งแรกมันต้องเลือกไหมวะ
ก็บอกไม่รู้ไงไม่เคยถอด
นี่มาเป็นข้อเลือกเลย
ก็มึงอย่าไปงอนิ้วสิมึงทำนิ้วตรงๆอ่ะ กั้นใจอึ๊บ
อึ๊บ
ดึงเลย
อึ๊บ
อึ๊บกั้นใจดีกั้นใจดิอึ๊บ ดึง
หายใจไม่ออก
มึงกูให้กั้นนิดเดียว มึงไปกั้นซะเยอะเลย
ไม่บอกกูอ่ะ
ออกไหมออกไหม เดี๋ยวว่าเดี๋ยวตายพอดี เออ
เออได้
เรียบร้อยแล้ว
ใจ
จะใส่แหวนนิ้วชี้ก็เป็นอย่างนั้นดิ
ชนะ เล่นเอาเหนื่อยเลยถอดครั้งแรก
ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน กับผมนั้นไม่มีอะไรมาก ไม่มีอะไรมาก แค่อยากบอกว่า รักผัว
บ้าเหรอ
ไม่ใช่แล้ว ไม่มีอะไรครับแค่อยากจะมาร้องเพลงให้ท่านฟังเชิญรับประทานทางหูได้เลยฮะ
ฟัง
หลายท่านคงเห็น ผมเป็นตลก
โอ้เสียงหวาน
แต่ต้องน้ำตาตก
สุดยอดเลย
ใครเห็นอกเราหน้า
คุณร้องดีมากผมชอบ
ชอบจริงๆเลยคนนี้
อดหลับอดนอ
ไม่น่าเป็นตลก เสียงดีแบบนี้
เขาเป็นคนที่
นเที่ยว
เคยเป็น
มีน้ำเสียงที่
สัญจรเรื่อยมา
เสียงคุณดีมาก
ลึก
เคยเป็น
ใครๆก็ขายสินค้า
ออกหวานนาย
มีลูกคอไหมลูกคอ
ดาวตลกชื่อดัง
ขายหน้าด้านหน้าเวท
เป็นแฟนคลับ
ที่คนติดตา
ชอบอยู่
ี
ม
ติดตามอยู่เนี่ย
ผมขอลูกคอหน่อยครับลูกค
มาได้สักหน่อยชอบไหม
คืนทางโคกฮะ
มีกรูอีกเดี๋ยวก็เฟี้ยงให้ถาด
ก็เขาชอบคุณน่ะ
ผม ร้องไม่ได้แล้วครับถ้าคุณยังทำเสียงเอ็ดอย่างนี้
ก็เขาชอบว่าโวยวายธรรมดาครับ
ไม่ได้แล้วครับก็ต้องขอฝากงานกับผมเอาไว้กับบทเพลง น้ำตาตลก
โอ้
นะครับผม จะออก สิ้น10 ปีหน้า
ฮะ สิ้น10 ปีหน้าเลย
ครับรอปีนี้คงจะไม่มีใครให้ทำ ครับผมก็ต้องขอฝากเอาไว้ด้วยครับผมเมธาฟ้าแวบแวบ
ครับ
เพลงเมื่อกี้นี้ก็เพราะ คนร้องก็หน้าตาดีซะเหลือเกิน
โอ้โหเดี๋ยว พี่พูดเหมือนที่บ้านพี่ไม่มีกระจกส่อง
มีครับแต่เมธาทุบแตกหมดแล้ว
เอ้ากระจกไม่มีก็ไปชะโงกหน้าที่โอ่งสิ
เสียใจด้วยบ้านเมธาไม่มีโอ่งน้ำมีแต่หินอ่อน
อ่อนล้างหน้านะ
ล้างตีนครับ
หมายถึงว่าส่องไม่ได้
ครับผม เมธาต้องขอกราบลาไปก่อนขอสวัสดีคุณแม่ด้วยที่ลากลับไปก่อนตอนเมธามาพอดี
เขาไปเข้าห้องน้ำ เขายังไม่กลับ
ใช่เหรอห้องน้ำมี2 ห้องไป 7-8 คนเลยทีเดียว ขอบคุณมากที่ ให้เกียรติเมธา
ครับ
ครับผมก็เดินทางกลับกันระวังระวังแล้วกันนะ
ปลอดภัยสิ
ขอให้ทุกท่านปลอดภัยถึงบ้านเจองูแล้ว
ไปแกล้งเขาอ่ะพี่อ่ะ
พูดเล่นครับผมขอกลับไปขอให้ รวยๆนะฮะ วันนี้ก็เมธาขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
มาไวไปไวครับพี่ เมธาไปแล้ว เฮ้ยอันนี้ถอดง่ายนะ
ง่ายง่ายนิ้วมันเล็กกว่านิ้วชี้เมื่อกี้ นี่นิ้วก้อยนี่เข้าเลย
โอ้โห
ก่อนอื่นนั้น สายันเขากล่าวกันว่า ราตรีสวัสดิ์ครับ
พี่เพิ่งมา
เดี๋ยวพอสายันร้องเพลงเสร็จแล้วเดี๋ยวสายันกลับเลยไม่ต้องลากันเลย
อ๋อ
มาเจอกันครั้งแรกสายันดีใจไปได้เกิดกับท่านผู้ชมที่เคารพ ที่มากันมากมายกันเสียเหลือเกิน มาให้กำลังใจสายันสายันดีใจมากที่มีแม่ยกมาจากอ่างศิลา
โอ้โห
แล้วผมเอาครกมาให้สายันกิน
ขอบคุณครับ
สายันได้ลองชิมแล้วหวานกรอบอร่อยเหลือเกินครับท่าน เดี๋ยวสากจะเก็บไว้กินวันหลัง
ทำไมอ่ะ
เหงือกแดงหมดแล้ว
กินครกด้วย
ก็ขอฝากงานเอาไว้ด้วยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพท่าน
ครับผม
ใกล้งานไข่ก็ไปชมสายันได้
ครับ
วันที่1ที่2ที่3มีสายันอยู่ จังหวัด พิษณุโลก
โอ้โหไก่
ที่4ที่5ที่6ครับผมจังหวัดสุโขทัย
โอ้โหใกล้เคียง
7 8อยู่ที่สมัยโกลก
ครับผม
2 13 14 15 16เดินสายรอดแอนเจลิส
โอ้โห
17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27ยันสิ้นเดือน
ไปไหนอะ
ที่ไหน
สายันนอนนะฮะ ต้องพักผ่อน
ว่างยาวเลย
ครับผมสายันจะไม่มีงานอยู่แล้วครับผม
อ๋อ
ถ้าอย่างนั้น ขอฝากผลงานเพลงเอาไว้จากคุณพี่ที่มาขอเพลงกับสายันทางด้านซ้ายมือเมื่อกี้นี้
อ๋อครับครับ
เพลงอะไรครับ
ครับผมแด่คนชื่อเจี๊ยบ
อ๋อ
เจ้าเดียวเหรอมีเจ้าเดียว
มีหลายเจ้าครับผมเมื่อกี้นี้ทางข้างตรงมิกคุมเครื่องเสียงก็มาขอเพลงกับสายันไปแล้ว
ครับ
เพลงอะไรครับ
เสียงคุยเรียกนาง
โอ้โห
โอ้อันนี้เพลงคนอื่นไม่ใช่เหรอ
ครับผม เมื่อกี้นี้ หลังด้านหลังที่บ้าน
ก็มีเหมือนกันนี่เห็นอยู่
ก็มาขอสายันเหมือนกัน
เพลงอะไรครับ
ยืนใจลอยคอยแฟน
โอ้
อ๋อ
ครับผมแล้วก็ทางด้านหลังเมื่อกี้นี้ก็
ด้านหลังด้วย
เพลงของสายันเองในผลงานเพลงที่มีชื่อว่า สายันขายใจ
ครับผม
และด้วยเวลาอันน้อยนิดตรงนี้สายันตัดทีเดียว4ผลงานเพลงเลยครับท่านผู้ชมที่เคารพ
ครับ
ในผลงานเพลงที่มีชื่อว่ายืนใจลอยคอยอีเจี๊ยบดูดคุยให้สายันครับ
มันจะร้องยังไงครับ
ก็จะฟัง4เพลงรวดนั้นมาฟังเพลงสร้างชื่อสร้างเสียงกับสายันสัญญากร
ครับ
ไก่ จอ
เออ ไก่จ๋า
สายันหิว
อ๋อ
กินทั้งคืนเลยสายันเนี่ย
ไก่จ๋าได้
เอาใหม่เอาใหม่ใหม่ขึ้นใหม่ขึ้นใหม่
พี่เป้าครับพี่เป้ามา
ขอใหม่
ด้วยกันหรือเปล่าครับ
ซาวมีปัญหาซาวมีปัญหา
อ่ะเดี๋ยวเราขึ้นใหม่ขึ้นใหม่คุณตีผิดอ่ะ เอาของพี่เป้า แกล้งพี่เป้าเขาอ่ะ
เฮ้ย
โอ้โหเนี่ย อันนี้
คุยมาพี่
มันลิ้นละหน้าไม่เอาดีกว่าละหน้าไม่เอา
ลองลูกลองลูกก่อน
เสริมหน่อย
อ่า
นี่
ได้
โอ้ย มาหน้าตกให้มึง
ได้ไหม ยังไงไม่ต้องเอาแล้วกัน
ไม่ต้องเอาเลย
ไม่เอาสายยาน
เดี๋ยวหัวหน้าจะโดน ไก่จ๋า
อ๋อร้องเองเลยครับ
ได้ยินไหมว่าเสียงใคร
นี่มันต้องเสียงนี้
มันเหมือนเสียงคนร้องไห้
อ๋อ สุดยอด
ดูคล้าย ไก่เจ้าน้ำตา เสียงนี้
ลองพออยู่นะ
มันเหมือนคนปวดอุรา ปวด จะ ไก่จะ
ผีไก่
สายันไม่เป็นอันร้องพอดี สายันขอลาเลยแล้วกัน อยู่ต่อไม่ได้แล้ว ไก่รบกวน
เพลงไก่จ๋าต้องมีไก่ดีครับ
เรียกไก่
มันไม่หายเหรอ มันใส่ไว้ที่ใส่ไว้ เออเป็นแบบเป็นพระเอกดีแล้ว
ไปเตะ
ไปไหนไปไหน
เขา ข้างใน
ไปไหนอ่ะ
ไปโอย
ไปโอ้ย
โอ้
เอาเฮ้ยเป็นอะไร
มดกัดไข่อะ
เอาข้างในนะ
ไปเกาข้างในไป หวานเนี่ย
อาสนายเคียงข้าง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มึงไม่ง่อยก็สภาพนี้อยู่แล้ว ไม่ง่อย
อาสนายเคียงข้างแม่สาวนาง สาวน้อย
อะไร
ทั้งสามนาง ต่างคอย
ไฟดูดไฟดูด เหมือนคนไฟดูด
บอกให้อย่าเล่น
นี่
น่าเกลียดนะ
เอาใหม่
พอแล้วนะ
ที่รักเต็มร้อยไม่ได้ คืนนี้รายการ ลิเก
ยังไม่เลิกนะครับยังไม่เลิกครับ
สอนรามโฮ เซ กูดบาย
เลิกแล้วจ้ะ
เวลาทำการแสดงครับสำหรับค่ำคืนวันนี้
สวัสดีครับ
สร้างความ